มาบอสครับตอนนี้ก็ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้โอ้โหโคตรสุดยอดเลยนะครับ นี่ก็พวกเรากลับจากเที่ยวฟาร์มมานะครับ พวกผมห้องโคนมมียี่สิบเก้าคนครับนี่การกลับหอกันครับ ที่ก็ได้พาไปถ่ายรูปมานะครับ ก็ ว่าตอนนี้ก็ค่ำมากแล้วนะครับข้าว นี่ก็ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะครับ ก็มีความสุขมากครับทุกคนของเรา ที่นี่สวยงามจริงครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะ ที่อยากมาเรียนนะครับผมก็ได้มาเรียน สนุกสนานครับ ดูบรรยากาศการขับรถครับ ดูนี่ก็จะเห็นหมวกกันน็อกขาวนะครับก็ หมวกกันน็อกของ สาขาของมงคลไปว่าที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร รณรงค์ใส่หมวกกันน็อกครับ ที่สุดของที่สุด
ตอนนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับก็ เข้าเขตชุมชนแล้วครับ ก็ <laughs> ไม่ได้เวลาที่เราจะกลับบ้านกันแล้วครับขอให้ปลอดภัยครับโชคดี